พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มี สวัสดีครับผมนะฮะ ก็ห่างหายว่าด้วยเรื่องของการทำบอนไซมะพร้าวไป หลายวันหลายคลิปเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็มา แบ่งปันพูดคุยถึง บอนไซมะพร้าวกันนิดนึง นะฮะ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ ใต้ต้นมะพร้าวที่สูงท่วมหัว <laughs> ก็คือมันยาวจริงๆนะฮะ การยาวบืดเลย มะพร้าวต้นนี้นะครับผม ปลูกเพาะเลี้ยงแบบ ทั้งลูก นะครับโดยที่เปลือกกะลาเนี่ยผมก็ทาด้วย ยูริเทนเป็นขวดสำเร็จรูปนะครับเพื่อทำให้ ผิวเปลือกเขาแข็งแรง ส่วนเนื้อ เนื้อกาบมะพร้าวด้านในก็ไม่ได้ไม่ได้ทาเคลือบนะฮะก็ให้มัน รับความชื้นเวลารดน้ำลงไป ต้นนี้เนี่ย นะครับอายุก็ประมาณ ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนได้แล้วแหละนะครับเกือบเกือบปี แปดเก้าเดือน สังเกตนะครับว่าใบจริง นะครับแตกเสี้ยวธรรมชาติ <coughs> ใบเลี้ยง ก็ยังเหลืออยู่ สองสามใบนะฮะยังไม่ได้ตัดออกเพื่อสร้างลำต้น ต้นนี้นะครับเลี้ยงมาเนี่ยแปดเดือน นะครับ ผมก็สังเกตอยู่ว่าเมื่อไหร่ นะครับรากเขาจะออกโดยที่ว่า ภาชนะที่ผมวางเข้าไปเนี่ยเป็นกระมังใส่น้ำไว้ที่ก้น นะครับผมก็สังเกตว่าเนี่ยมีหนึ่ง หนึ่งจุดละรากพยายามจะออก ส่วนด้านล่างนะครับมีรากออกมาบ้างแล้ว นี่ครับ รู้สึกว่ามีสามสี่เส้นด้วยกัน นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะนำลงภาชนะปลูกนะครับภาชนะปลูกผมก็ นะฮะ เตรียมไว้แล้ว คือถ้าเลี้ยงน้ำไว้แบบนี้มันก็ยัง เจริญเติบโตได้ไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลง วัสดุปลูกไปเลย นะครับมันก็จะทำให้ ต้นมะพร้าวต้นนี้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วในขณะเดียวกันที่ผมเลี้ยงเนี่ยผมก็กรีดเปิดยอดเปิดอะไรเป็นลำดับไว้ นะครับจุดประสงค์ของผมเนี่ยก็คือผมยังไม่เน้นในเรื่องของการทำให้ก้านมันสั้น สักเท่าไหร่ผมเน้นการสร้างลำต้นซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันเป็นมะพร้าวมันควรจะมีลำต้นก่อน นะสร้างลำต้นให้ยาวๆยาวเป็นคืบได้เลยยิ่งดี นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของการ ทดใบก้านทางอะไรประมาณนี้เดี๋ยวนำลง ภาชนะปลูกเลยดีกว่า นี่ครับผมก็ใส่ วัสดุปลูกไปแล้ว เออ นี่น้ำ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรากนิดนึง เนี่ยครับมีอยู่ประมาณนี้ ราก รู้สึกว่า เส้นนี้ หมวกคุมไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวตัดออก ว่าแล้วตัดเลย <coughs> มีดอยู่ไหน ปึ๊บนี่ตัดออกเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ รากเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับสังเกตปลายรากเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะมีหมวก หมวกคลุมปลายรากสี ขาวๆแต่อันนี้มันไม่ได้ขาวแล้วมันเป็นน้ำตาลไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีออกอีก เดี๋ยวลำลงภาชนะปลูกเดี๋ยวรากก็เจริญเติบโตเป็นลำดับไป อ่า ปลูกลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เขาจะได้มีอาหารกินบ้าง เอาไปก็ใส่วัสดุปลูกเพิ่มเติมเข้าไป อ่ะ เต็มแล้วครับ ใส่วัสดุปลูกเข้าไป นี่ จัดแนวกระถางจัดแนว ลูกเขาอยู่ในกระถางให้เหมาะสม ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับก็ กายภาพการเปลี่ยนแปลงของมะพร้าวบอนไซต้นนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรในลำดับต่อไปก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นปีๆเลยนะครับ ถ้าเขาไม่ตายจากผมไปซะก่อนนะ <laughs> นะครับ ก็จะได้เห็นกายภาพการเปลี่ยนแปลงก็มีนะครับพี่น้องทุกท่านผมบอกอย่างนี้เลยว่ามะพร้าวบอนไซที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ย บางที มันกำลังเจริญเติบโตแบบไปได้ดีสวยงาม ผมก็เจอปัญหาเหมือนกันว่ามันตาย ผมก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ ปัญหาที่ผมเจอเนี่ยนะครับก็คือ แบบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปอย่างนี้แหละแล้วไม่รู้เกิดสาเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับมันเกิดอาการแบบคอโคนตรงเนี้ยนะครับ โคนโคนยอดโคนลำต้นน่ะ นะครับโคน โคนยอดน้องใหม่แล้วกัน นะครับ มันค่อยๆเหี่ยวลง นะครับแล้วก็ ตายไปในที่สุด นะครับ ต้นไหนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมนำต้นนี้ลงก่อนนะ ต้นนี้ต้นนี้ หนักเหมือนกันกระถางนี้เดี๋ยวยกมาให้ดูนะครับ นี่ จำได้ไหมครับเนี่ยต้นนี้ เอ่อ เมื่อ วันที่สิบเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผมไปขุดมาที่ผมตั้งชื่อเขาว่า ไอ้เจ้างางอน นะครับต้นนี้แหละ คือเลี้ยงอยู่ดีๆนะครับใบก็เขียวอยู่ นะครับตอนที่เขามีอาการน่ะนะครับใบเขายังเขียวยังสดอยู่นะครับแต่ตรงโคนบริเวณตรงเนี้ย นะซึ่ง มันก็แข็งแรงดีอยู่นะครับแต่ไม่รู้วันดีคืนดีเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับมันค่อยๆค่อยๆดำค่อยๆคล้ำนะครับแล้วก็เหี่ยวพอเหี่ยวเสร็จปุ๊บมันก็ส่งผลมาถึง ใบทางก้านใบทาง แล้วเขาก็ ตายไปในที่สุด นี่แหละครับปัญหาที่ผม ยังค้นหาไม่ได้ว่ามันคืออะไรก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเป็นการ อวสานของเจ้ามะพร้าวงางอน นะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดต ให้พี่น้องรับชมไปในคราเดียวกันเลย นะครับก็เลี้ยงกันไปนะครับยาวๆเรื่องของบอนไซนี่เวลาเป็น ปัจจัยหลักเลยครับต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเข้ารูปเข้าทรงเข้าร่าง ตามที่เราต้องการ นะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวที่นำมาพูดคุยแบ่งปันให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกันขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจอุกิจสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับอุกิจยินดี นะครับท้ายนี้อุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม